เช้านี้มาฝากท้องกับก๋วยเตี๋ยวปากซอยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวปากซอยร้านนี้ราคา 30 บาทเองเด้อค่ะ มีอยู่เจ้าเดียวเนี่ยค่ะ พอกินได้ นอกนั้น 40 50 เนาะค่ะเนาะ นี่เย็นตาโฟเพิ่น นี่ละจ้ะ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นมาม่า มีเบิดค่ะ สารพัดเส้น ยายเช้านี่ก็ได้ฝากท้องกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวที่ราคา 30 บาท 20 ก็ยังพอยังกินได้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นขายมา 30 ปีแล้วจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ มีให้เลือกกินได้ค่ะ เนี่ยจ้ะ เครื่องเพิ่นเนาะค่ะ ยายก็จะกินเพิ่นประจำค่ะ คันมื้อใดบ่ตื่นสายแหน่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแหน่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เครื่องเพิ่นก็สิเพียบเลยค่ะ เครื่องเย็นตาโฟของเพิ่นนี่จ้ะ มีครบเนาะค่ะ ก็ชาวบ้านก็ได้ฝากท้องนำเพิ่น เกี๊ยวก็มีค่ะ เกี๊ยวทอดเนาะค่ะ นี่จ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ 30 บาทเด้อค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ต้มยำเส้นเล็ก อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือก็สิมีหมูตุ๋นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือชามนี่ค่ะ ชามใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหมูเป็นหลิ่มๆ เลย หมูตุ๋นค่ะ 30 บาทค่ะ คันออกไปโซนข้างนอกก็ 40 50 เนาะค่ะเนาะ มีร้านนี่พอกินได้เนาะค่ะ ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะ อิหยังก็ขึ้นราคาเบิด มีเจ้านี้เจ้าเดียวเพิ่นขายได้ราคานี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็นั่งเต็มค่ะ ห้าหกโต๊ะเนาะค่ะ บ่เคยว่าง รอคิวพร้อมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ชามนี่ 20 บาทค่ะ นี่น้ำตกเนาะค่ะเนาะ โอ้ เย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟ 20 บาทก็มีค่ะ ผู้ใดกิน 30 ผู้เพิ่นกินหลายเนาะค่ะ บ่อิ่มเพิ่นก็สั่งเย็นตาโฟอีกเนาะค่ะ 20 บาทค่ะ ยังพอกินได้ค่ะ ในซอย ปากซอยบ้านยายนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ยายก็สั่งไปกลับบ้าน โอ้ เห็นแล้ว อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ